คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบคายมากมาย น้องๆ หนูๆ ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณจักรยานเลยอะฮะ เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ และวันนี้เราอยู่กับนี่เลยทีมงาน ทีมงานเก็บขยะของพวกเราวันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า
เงี้ยวเงี้ยว
Inside Backrooms เป็นเกมเก่าแล้วแต่ว่ามันมีอัปเดตด่านใหม่ๆเข้ามา เดี๋ยวใครเป็นตัวอะไรบ้างเนี่ยมายืนดิ ใครในที่วิ่งอยู่เนี่ย เนี่ยผู้หญิงคาร์บอยเนี่ย
อาเธอร์เอง
อ่า นี่อาเธอร์ไลพีมาพีมคนไหน
ยืนแอคอยู่ครับ
เยดโดดูดู
ลุงลุงแก่
อ้าวเชียลุงแกแก
เฮ้ยไอ้ที่นี่ยังมีมีเกมเกมนี้ต่อยกันได้ไหมไอ้สัตว์
<laughs> ต่อยกันด้วยไอโออะไอโอคนไหนนี่เหรอหน้ากากอีกาดำ
ย้อยหลับเลย เอาเป็นนักอีกาดำเออเหรอ
เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
ๆนั่นไหนนั่นไหน
ไอ้บักชุดเดิม
อ้าวทำไมกูเปลี่ยนเป็นชุดนี้วะ
เออมันเป็นเหมือนกูเลยอะ
เออของมึงเป็นฝาแฝด
แล้วทำไมภาพไม่ชัดเลยวะเหี้ยช่างมันเถอะอูมันก็เป็นแค่รูปร่างลักษณ์ภายนอกรูปลักษณ์ภายนอกไปหาไอ
เป็นอย่างนี้นะ
อุ้ยเชี่ยใครอะ
เธอร์ดีกว่าโอ้ยเหี้ยเหี้ยเอ้ยนี่นี่นี่ทุกคนตรงนี้มีลูกศรอยู่
ตุ้ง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 
มึงว่าเราต้องเลี้ยวขวาหรือตรงไปวะผมจำได้คร่าวๆว่ามันต้องขึ้นบันไดป่ะพิมพ์นี่ไง
ไอ้ลูกศร
มึงแล้วก็รีบเนาะ
บันไดเจอแล้ว เจอบันไดละมานี่มานี่มานี่ไปกดตัว E ไปเลยชึบมาโผล่ที่ห้อง
ไป
มีน้ำยาให้เก็บเก็บกันคนละอันนะเฮ้ยมีเลขสองด้วยว่ะ
กด R use radio
คือ อะไรอ่ะ
check sound โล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 
เก้าสองเก้า
โลโลโลได้ยินไหมกดอะไรพูดวะ
เฮ้ยมีลิฟต์
อ่ะไปไปที่ลิฟต์เลยแล้วเดี๋ยวกูบอกรหัสให้สองเก้าแปดห้าไปมันจะดูผ่านง่ายนิดนึงนะเพราะพวกเราเคยเล่นด่านพวกนี้มาแล้วนะครับนี่มียาเอ้
สเปรย์
เฮ้ยเนี่ยยาข้างล่างเอ้ยไฟฉายเอามาแล้วอันหนึ่ง
ยไฟฉายไฟฉายไฟฉาย เยี่ยมเปิดเลยสว่างไงไอหมาเฮียอะไรเนี่ยคลิปนี้จะมีคำหยาบหยาบคายนิดนึงนะครับใครยังไม่เก็บไฟฉายอะ
เอาไว้
กูเก็บไปแล้ว
เก็บแล้ว
ไออู่เปล่า
เก็บแล้ว
อ้าวมันมันมีเกินมาหนึ่งวะถ้าเป็นอีกคนนึงถ้าไอแกมว่างก็น่าจะมาเล่นกับเราแหละ
เฮ้ยอะไรอะประตูเหรอนี่ตรงตรงนี้มีประตูอะ
ให้หลบเปล่า ตู้ให้หลบเปล่า
หลบอะไรอะ
เฮ้ยกูรู้สึกจำทางได้หน่อยๆพิมพ์ตรงข้างหน้ามึงน่าจะมีหน้าไอ้ยิ้มนะไอ้สมายอ่ะ
กูไม่เห็นจำได้นะ
นี่ตรงนี้มันจะเป็นห้องศพไงถ้าที่ผมจำได้ไม่ผิดนี่ไงถูกด้วยแต่ประเด็นคือผมจำรหัสไม่ได้เว้ย The locker code look at the corpse
ไอ้นี่เปล่าฉลาม
they hide a secret code just pay attention to the blood เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเดินอะไม่ห้องไฟแดง
ไม่ใช่ คนละเกม ไอเวน ใช่ไหมไอ้ปากก็ได้ยิน
ผักบุ้งเหรอ
เฮ้ยเจอ almond water สองขวดกูเก็บมาขวดหนึ่ง
หรือว่าข้างบนสามสองวะ
ข้างล่างมีอะไรด้วยข้างล่างยา
ข้างบนสามแล้วก็สองงี้ปะเอ้าไม่ถูกสามสองเอาตรงกลาง
อัลมอนด์วอเตอร์กดอะไรใช้อะ
อย่าเพิ่งใช้เปลือง
ไม่แบบเวลาจะใช้
เมื่อกี้เสียงอะไร
ก็กดกินแหละมั้ง
เสียงตื้อเสียงจากไอ้ปังเหรอ
กดไปที่ กดตัว ไอ อ่ะ
เก็บยาไม่มีใครเก็บยาเก็บยา
นี่ไงตรงนี้ของเต็มเลยเพื่อนมีทั้งยาทั้ง almond water
ทำไม ทำไมเสียง มันเงียบลง
เฮ้ยเฮ้ยฝาท่อข้างบนเปิดแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยทำไมไฟกระพริบทำไมไฟกระพริบ
ไม่รู้กูโกยก่อนโกยตามจะวิ่งโอ้ยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
นี่ในตู้นี้มีของเต็มเลยเก็บเก็บเก็บ
ต้องสอบเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยไฟแดงไฟแดงไฟแดงผักบุ้งมาแล้ว
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเงาเงามีตัว
ผักบุ้งมาแล้วผักบุ้งมาแล้ว
เมื่อกี้มีเงาตัว
เก็บของเก็บของเก็บของ
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง stop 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 this ปิดไฟฉาย
เฮ้ย เฮ้ยห้องปกติแล้ว
อุ้ยไม่ได้เก็บของเลย
<chuckles> เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้มันเดินผ่านกำแพงตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยข้างหน้าที่ทางเราหันไปเออมีเงา
เหรอ
ยาเต็มเลยอะ
ตัวมันอยู่
ยากูเต็มตัวแล้ว
ใครยังไม่มีเก็บบ้าง
เฮ้ยมันมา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 
มีค้อนด้วยมาใครก็ได้เก็บของฮะ
มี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 
อะไร เฮ้ย
กูเก็บของมาแล้ว
เฮ้ยมันเห็นแล้ว อุ้ยวิ่ง
ไปละ see you เจอกัน
ลาก่อน
ทางไหน
ลาก่อนอู
อ๋อ
เออกูกูยังวิ่งอยู่
หาตู้หลบดีรอเฮียนะไอ้สัส
เฮ้ย
โอ้ยเฮียปักรีบเข้าเลยไอ้สัส
ไม่ใช่กู
กูเพลงไร
เฮ้ยแล้วนี่ใครเนี่ย
ไอ้ไอ้อู่นี่ว่ะ เอาตรงเรามันตันนี่เธอไอ้เฮียตรงเรามันสุด
ไอ้อู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระตุกกูกระตุกเฮ้ยตกใจไอพีไม่สัตว์
ใจเย็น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 ไม่ตามมาใจเย็น
แล้วมันอยู่ห้องได้นานขนาดไหนอะ
ไม่ในตู้เซฟอยู่ได้ตลอดเราต้องหาชิ้นส่วนนะนะไปทางไอพีมที่เจอนิ้วดีกว่าไป
ไอ้อู่ออกมา มาทาง มาทางนี้มาทางนี้ ทางไหนวะไอ้สัตว์
ทางที่เจอนิ้วอ่ะ
ทางนี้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 
ผมจะหันกล้องช้าๆนะ
นี่กูเจอกูเจอนิวตู้นี้
อ่ะฮะแล้วมีอะไรอีกวะ
แล้วก็เป็นทางตรงยาว
The hour is ตีหนึ่งสี่สิบห้าช่วยกันจำหน่อยตีหนึ่งสี่สิบห้าเผื่อมีนาฬิกาให้ใส่นี่ไงห้องนี้จริงๆเราต้องทำอะไรสักอย่างให้กระจกแตกไง
คอนหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ห้องทีวี เล่นทีวีได้ปะ เราไม่มีเทปอะเราต้องไปเก็บเทปมาก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
ตุนขวาซ้ายอะไรวะอ๋อกระจก
อะไรอะไรอะไร
เงากูไอ้เหี้ยพากูหลอนไงเด้อ
กระจกกระจก
<laughs> ใจเย็นนะ
เฮ้ยไอ้ข้างหน้าข้างหน้าตุน
ทำไมเฮ้ยไฟแดง
มีตัวนี่นะ
ไอ้เธอตรงไปตรงไปมีตู้มีตู้ลงมีตู้ลบอยู่มีตู้ลบอยู่
บอก
พี่โตหลบอยู่โตหลบอยู่
ตู้นี้
หลบได้ก็เหี้ยแล้ว
ตู้อยู่ไหนวะ
มันหลบไม่ได้ตู้นี้ไอ้เหี้ย
ตู้อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยตู้อยู่ไหนวะไอ้สัตว์มันมีตู้นึง
กูยังอยู่ในห้องที่
นี่ไอ้เธอตู้อยู่นี่ไอ้ควาย
ห้องเดิมเลยอะ มันต้องเป็นตู้สีเขียวอะตู้ป้ายเขียวอะถึงจะหลบได้
เร็วมา เร็วมา
มันบอกว่าให้เราดูที่รูปภาพอ่ะมันจะมีโค้ดซ่อน
นี่ไง
มึงเลี้ยวไปตู้อยู่นี่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนั่นไฟฉายใครอะ
อ้าวเหรอ
ไอ้กูเปิดไฟฉายอยู่
ข้างหลัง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 โอ้
เอ้าทำไม skin เปลี่ยน
ห้องนี้ห้องนี้
เราต้องไปห้องศพอะห้องศพอยู่ไหนนะ
นี่ไงห้องศพ
พากูอ้อมเลย
แม่แต่เราต้องไปดูเทปก่อนไม่ใช่เหรอว่าใครต้องใครอะไรหายไปอะไปไปหาเทปกันดีกว่าไปทางห้องนั้นปะล่ะที่เจอไอ้สมายอะถ้าเจอไอ้สมายเลอร์อย่าหันหน้าต่อหันหน้ามองมันนะ
ดูก่อนอะไร มันมีห้องกระจก สมัยสมัยทางไหนวะ
ไม่รู้อะ เฮ้ยอะไรวะนะ
ห้องนี้นี่นี่ห้องห้องสมัย
นี่อะไรอะ
ห้ามมองมันเลยเหรอ
นี่แก ใช่มันจะเป็นหน้ายิ้มยิ้มอะ
โอ้ยกระจกกระจกกระจก อุ้ยสมัย
ไอ้
อย่ามองอย่ามองอย่ามองอย่าโมแต่มองไม่ลองไม่รู้ว่ะเฮ้ยมาแก้ puzzle มาให้หน่อย
มันยังอยู่อยู่เลยอะ
มันน่าจะต้องหันทางซ้ายปะเฮ้ยพวกมึงมาช่วยแก้
โอ้ยังอยู่เฮีย
puzzle หน่อยดิ
ทางไหนอะ
อยู่ไหนกันเนี่ยเฮ้ย
ที่ไหน
สมายไอ้สับมันไปยังอะ
เฮ้ยใกล้จะได้แล้วแต่ว่าขาหลังมันขาดอ่ะ
คลิปไงวะ
อุ้ยกระตุก
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เออเนี่ยได้ได้นี่
เนี่ยประตู แล้วไงอะ
โอ้ของ เฮ้ยไฟดับ
ไปดึง
กูดูรถกูดูต้นทางให้อยู่
อุ้ยอุ้ย อุ้ยสมัยสมัยสมัยพิมพ์ในห้อง
เฮ้ยในห้องมีสมัย
ห้องเราเลย
ไม่รู้กูอยู่ในตู้
อย่าไปมอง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 
ใช่ใช่
โอ้ยตาสั่นทำไง
กินกินยาพิวพิวนาฬิกาเอาเหรอไม่มีเข็มไอสัตว์ต้องไปหาเข็มอีกเฮ้ยมีได้ screwdriver
เอ้ยสมายไปยังอ่ะ
ไปละไปละได้เทปมา
ได้จมูกมา
ไปแล้ว
ละเราต้องไปหาเข็มนาฬิกามาว่ะต้องไปที่เอ้ยมีใครมาเก็บน้ำอัลมอนด์ข้างหลังดิกูของเต็มแล้วอะไปกลับไปที่ห้องห้องทีวีกันเพื่อน
ถูกห้องซะด้วยอีสัตว์
อุ้ย
ทำไมไฟแดงเนี่ยขันหน้าจอมากมึนหัวเหมือนกันกลัวคนดูอ้วกกูก็จะอ้วกด้วยเนี่ยนี่ปะ เฮ้ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละอ่ะ นี่มันห้องประตูแดงนี่เออเฮ้ยไฟแดง
อะไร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 
ไอ้เจียวไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยว แอบแบบหัวโผล่ด้วยนะไอ้สัตว์หัวทะลุออกมาจากตู้อย่าบอกนะว่ากลับมาที่ลิฟต์อะ
น่าจะใช่นะ
เหรอ น่าจะใช่เออใช่ใช่
อันนี้วน
ยังไงกูเจอห้องทีวีแล้ว
ใช่กลับ ไหนมึงอยู่ไหนเนี่ยอูไอพี่มา
ห้องกระจกไอ้สัตว์ ห้องกระจกอ่ะ
นี่ไงเอาเทปไปใส่ อ่ะกูจะกด interact ยังไง
กูไม่มีเทป
ชึบเอาเทป
อะไรอะ
เปิดดูดิ
เทป
อยากรู้ตัวอะไรใช้นิ้ว
use โอเคไปนั่งดูจะจำชื่อไว้นะช่วยช่วยกันจำว่าตัวที่อะไรบ้างมีศพเก้าศพนี่ใครอะ
มีคนหนึ่งจำตาม หัวมึงบังไอ้ปลั๊กอีเวน
หัวมึงบัง
มาลีนเป็นไรอะ เอ้า
อ้าว หัว
อ๋อหูหูมาลีนหู
มึงจำไว้ปลั๊ก
มาลีนหู ซีลีน มาลีนหูซีลีนนิ้ว
เฮ้ยนิ้วอยู่ที่กูนิ้วอยู่ที่กู
อ่ะหลบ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 
ซีลีนนะเดี๋ยวกูจำไว้สักโจนาธาน
โจนาธาน อ้าว
ปักปักปักไม่ต้องท่องเดี๋ยวมึงจำเดี๋ยวมึงลืมไปทัด
เดี๋ยวเดี๋ยวท่องเดี๋ยวเดี๋ยวจำเองโจนาธานตา
โจนาธานตา มาลีนหูซีลีนนิ้ว
โจนาธานตา
มาลีนหูซีลีนนิ้ว
อ้าว
อ่ะใครปิดอะไรไอ้เหี้ยเปิดสิ
มารีน
อ้าวเริ่มใหม่เหรอ
มีแค่สามตัวเหรอ ก็มีศพสามตัวไง แต่ว่ามีแค่สามสามคน เอ้ย มีศพเก้าตัวแต่สามคนที่อวัยวะหายมาลีนหู
กูนึกว่า
ซีลินนิ้ว โจนาธานตาไปหาหาหูตา มันจะมีหลายอย่างเลยนะ เป็นแบบ
กูมีนิ้วอยู่
มันจะมี
มีจมูกอ่ะ
เออ มี มันมีเยอะกว่านั้นเว้ยนิ้วซีลิน
นิ้วใครนะ
มาลีนหู โจนาเฮ้ย เสียงอะไรวะ
แก้วหล่น
ไป มึงมีค้อนไหมหรอ มันต้องเอาค้อนไปทุบไอ้นี่ในไหนี่กูจำได้ ตามหาก่อน
ไม่ใช่ห้องศพ
<gasps> ไฟแดง ห้องไหนนะที่
ไปห้องศพดิ
เอานิ้วไปใส่เหรอ ไข่แม่งขยันแอบจังวะไอ้สัส
ก็ผิดก็ผิด
เฮ้ยไฟกระพริบ
อันนั้นมันห้องไอ้นี่นี่
ไฟกระพริบว้า
โอ้ยโอ้ยสมัย อะไรเอ่ย
ไป
สมายสมายกินยาแป๊บ อ๋อดูชื่อแป๊บ หาชื่อซีลินนิ้วนี่ตรงนี้ตัวคนนี้คนนี้คนนี้
ไหน
คนนี้คนนี้คนนี้
มันดูชื่อยังไงอ่ะกด E เหรอ
กด E ที่ถาด
อยู่ไหนอะ
อยู่ในห้องสมายวิ่งตรงมาเลยสุดทาง
โอเคเมื่อกี้กูวิ่งกลับไปที่เดิมเลยสัตว์
นี่แหละห้องนี้แหละ
เดี๋ยว มันห้องไหนห้องเนี้ย
เฮ้ยห้องนี้มีให้แอบเต็มเลย
อู น
เฮ้ยมีกล่องด้วย
เลี้ยวซ้ายเหรอ
มียาอีกนะนี่ไงหูใครก็ได้เก็บหูไปดิหูโจนาธานเอ้ยไม่ใช่หูซีลีนเอ้ยหูมาลีนนี่อะไรอ่ะนี่เข็ม
ไม่ใช่นี่ตู้
แทน
นาฬิกาเก็บเอง
อเมริกานี่
โอ้ยหน้ามืด
รหัส รหัสอะไรอ่ะ
อูมามาเก็บน้ำยาอัลมอนด์มาเพราะมึงใช้ไปเมื่อกี้ เรายังไม่รู้ไงรหัสอะ
จะตกใจเนี่ยแจกัน
ตรงนี้มีน้ำอัลมอนด์อีกนะตรงนี้มีน้ำอัลมอนด์อีก
กูใช้อะไรอ่ะใช้คอนทุบอ่ะ
ใช่ใช่คอนทุบได้เลย
อ้าว
แล้วกูก็แอบ
แต่มันแต่มันจะเรียกตีนมาด้วยนะ ได้ไงได้ยินเสียงตีนละ แอบตู้แป๊บ
เข้าตู้ให้ไว
กูแจคอนทุบแล้วกูก็แอบหมาไอ้เหี้ย เห็นมันเปล่า
เฮ้ยมันอยู่หน้ากูหมา
ใครอะ
ไอ้เหี้ย
เวนย่อตกใจเลย
ใครมันขับรถวะพิมพ์ทุบดิอันนั้นอะ
มึง มึงดิกูหา ทางหนีทีไล่อยู่
ทุบเลย ข้างนอกมีที่แอบเยอะแยะ
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยกูกด อี เอส ซี ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยมันกัดตูดกูไอ้แต่เธอแม่งพูดพูดโคตร
ใครอยู่กูวะ
โอ้ยกูตายไอ้เหี้ยแล้วกูแดงแป๊ดเลยไอ้สัตว์
ช้าเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมันกัดตูดกูแล้วไอ้เธอเพิ่งบอกว่าเอ้ยมันมาแล้ว
ไหนวะ ไม่ไม่
มันอยู่หน้าตู้เราเนี่ย
อยู่หน้าตู้กูไอ้เหี้ยเสียงขู่มันอยู่ข้างกู
เนี่ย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 
ไม่มีหน้าตู้กูเลยหน้าตู้กูเลยตอนเนี้ย
ตอนนี้พวกกูอยู่ตู้กลางกันเนี่ยอู๋มึงอยู่ไหนอะ
เกือบ ไม่กูก็อยู่ห้องกับพ่อมึงอะมันอยู่หน้าตู้กูนี่
ใช่เมื่อกี้กูเห็นตัวมันอยู่ แล้วกูมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
ไม่คือ ไอตอนที่ไอ้กูอยู่หน้าตู้กูเลยอยู่หน้าตู้กูเลย
เอ้ยมันอยู่หน้าตู้ มันมันอยู่หน้าตู้กูเห็นตีนอยู่ใครออกไปจากตู้วะ มึงอยู่ตู้ไหนกันเนี่ยไอ้โอ้กูเห็นหัวไอ้อู๋แล้ว
เออ
มันถอนหายใจอยู่ข้างกูถอนหายใจอยู่ข้างตู้กูไอ้ที่กูอยู่ตู้ข้างในไอ้สัตว์
เฮ้ยไฟแดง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  เข้าตู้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  ออกตู้ออกตู้ออกตู้ปลอดภัยแล้ว ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย
เออหน้าตู้กูเลย เกือบแล้ว
เราต้องการแค่อะไรลูกกระตาตรงกูมีแจกันอยู่นะ
อุ้ยจอกูเบลอร์มากเลยอะ
กินยาดิกินยาดิ
เออทุบอะไรก็ได้ วิ่งวิ่งทุบรัวๆเลยวิ่งทุบรัวๆเลยเดี๋ยวกูวิ่งเล่นนะ
<laughs> เฮ้ยกูเจอกุญแจละ กูได้กุญแจมาวะได้กุญแจสีแดง
หมาอยู่ไหนเนี่ย
ถ้ามันมา ถ้ามันมาแล้วบอกด้วยนะ
อืม
ไม่เห็นเลย
เนี่ยยาเฮ้ยมัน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 มาแล้ว
เออไม่เห็น ไม่เห็นตัว อยู่กับใคร
มันยังไม่เห็น
มันไม่เห็นก็เฮียแล้ว
เห็นใครไม่รู้วิ่งผ่านหน้าตู้กูไป
มันกัดตูดไอ้อู่ไปแล้ว
มันคือคนแก่เหรอวะ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยนี่คือ
มันคือหมามีหัวคนอะ
หน้ามันแก่
โอ้ยกูกูโดนไอ้เหี้ยกูโดนกูโดนเฮลมี
ๆใช่ไหม
อ้า
ตายเหรอ
ได้ยินแบบเสียงเคี้ยวแบบกรุบกรอบมากอะ
เออ แล้วห้องไอ้นั่นอยู่
เราต้องไปไหนอ่ะเราต้องไปห้องศพอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เหนื่อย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 
ห้องแดงประตูแดงเพื่อน
ใช่ใช่ใช่ไงกูได้กุญแจมา
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย มันแอบอยู่ในนี้ไอ้แม่เย็ดเลย ไอ้นี่ยังตู้กูไอ้เด็กเนี่ย
โอ้ยกูโดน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 
ยังยังยังกูกูยังไม่เห็นมันผ่านหน้าตู้เลย มันเดินอยู่มันวิ่งตาม ขอตู้โคตรไวอ่ะ <laughs> คือจำได้มีตู้อยู่อันหนึ่งอันเดียวด้วย
เหนื่อยเหนื่อย แวะแวะพักจิบน้ำสักหน่อยนะครับ ให้มันชุ่มคอ
เปิดดังปัก
เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมันแอบสรรหาไปแอบมุมนั้นไอ้เหี้ย
แล้วก็แบบ กูกำลังจะไปไขกูกำลังจะไปไขประตูเลยสุดมันไปเกิดใหม่แล้วมั้งเอ้ยแต่มันยังแดงอยู่เลยอ่ะ
ลองเลยไปเช็คดิ
มึงก็ลองไปเช็คดิเดี๋ยวกูรอวิ่ง
แล้วเพื่อน ต้องต้องวิ่งล่อออกมาคนหนึ่งไหมมันถึงจะแบบว่าวิ่งสวน
เออเอ้ยถ้ากูนั่งแอบตรงเนี้ยมันจะมันจะเอากูปะ
ยังอยู่
เหมือนวิ่งตามอ่ะ
ไอ้
ไอ้เหี้ยมันเลี้ยวมาหากูไอ้เธอไอ้เวน
ไอ้ เอ้ยมันมันหยุดแล้วมันหยุดแล้วมันหยุดแล้ว
มันอยู่ไหน
อ้ามันเอากู
เอ้าเชี่ย
มันเอากูแต่กูอยู่ตรงนี้ไอ้สัส
ใครมันกินน้ำวะพักจิบน้ำกันหน่อยนะครับ
ตามมา
อยู่ไหนกันเนี่ย
วิ่งมาดิ
กูไอ้อู่หลบอยู่ตรงนี้กูวิ่งกลับมาแล้วกูแล้วกูมาหยุดวิ่งแล้วกูหันหลังกลับมาอ้าวไอ้อู่นั่งมองกูอยู่
นั่งกันอยู่สองตัว ไปเร็วไปเร็วไปเร็วตามมาตามมา
อย่ารั่วน้ำกูจะหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไปแล้วมั้ง เฮ้ยมันยังแดงอยู่เลยอ่ะ
ทำไงอะ
คือ
ไอ้เธออยู่ตัวออกมาไอ้สัตว์หัวมึงทะลุ
มันอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยตาเบลอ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 
ที่กูแอบกูแอบมุมมุมห้องแม่งไอ้อู่กูอยู่มุมนั้นแหละเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแม่งเลี้ยวหากูเลยไอ้สัตว์
ไม่มี
มันมันต้อง
ใช่หรอ
ยาแล้วอะ
เฮ้ยกูมีกูมีอ่ะ ตอบให้ละ
ไปดูดิมันอยู่เปล่า
เนี่ยเธอมาเก็บ
มันต้องไข่ยังไงอะ
น่ะมันอยู่มุมเดิมเลยเหี้ยกูจะไปไงอะ
กูวิ่งทะลุประตูมาแล้วนะกูไขแล้วเราต้องหารหัสอะ อันนี้มี R อยู่ในรูปซ้ายบนแต่อันนี้กูมองไม่เห็นตัวอักษรนะ
เฮ้ยมีรูปอะไรด้วยรูปแมว
นี่ไง O
มีตัวมีรูปอะไรวายอ่ะใช่วายหรือหนวดแมวอ่ะ
อันนี้ C C O
ดูกันยังไงวะ
มันวายหรือหนวดแมวอ่ะ
C O แล้วก็ R
ดูรหัสกันยังไงอะไม่เห็นเลย
โหนดแมวเหรอั
จะมีต วแดงๆตัวอักษรแดงๆแต่รูปนี้มองไม่เห็นวะ
ทำไมหนวดแมวเป็นงั้นวะไอ้เหี้ย
A อันนี้ A
มันเหมือนรูปตัววายอะ
L Coral Coral C O R A L ได้ปะ
เนี่ยได้ละ
เปิดมีอะไรปะ
โอเพน
คืออะไรอ่ะ
ฟิล กับ
คนละอันเนาะเอาไปดิ
โมเจลลี่คือที่อะไรอ่ะ
เอาไว้กินเติมเลือดมั้ง
อุ้ยเหี้ยแล้วไงกูโดนไล่ stamina หมดเพื่อนมันมา
โอ้ my Jesus
ดีนะกูยังไม่ออกกัน
โอ้ย
เอ้ยวิ่งมาละ ปักวิ่งมาละ
โอ้ย โอ้ย
โอ้หาว เออตายหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ไอ้สัตว์ตกใจหมด
ไอ้เธอไม่ใช่อู๋อ๋อไอ้วิญญาณไอ้อู๋เฮีย
ไหนอะ ต้องต้องไปไหนอะ
ตามหา
มึงต้องวิ่งหาในเนี้ยในแมปเนี้ยมันจะมีประตูที่มันแสงขาวๆอยู่
ประตู มันตายตรงนี้เลยเว้ย
ตามลิ้นชัก แจกันหรือเปล่า หรือกระดาษนี้
นี่ไงลูกตาเจอลูกตาละ ไปโจนาธานเอาหูไปเอ้ยเอาตาไป ตา เอาไป นี่ไงกระจกตรงนั้นพังแล้วไป
เฮ้ยกระจกแตกแล้ว
ไอ้อู่เกิดยัง
แต่กูยังไม่เกิดเลยกูหาห้องไม่เจออีกแล้ว
เฮ้ยตรงนี้มีตีนมีมืออะไรเต็มเลยเนี่ยไอ้เหี้ยดูดิ
ตั้งแต่ตอน กูลืมว่าห้องกระจกไปทางไหน
อ๋อนี่ไงห้องกระจกก็นี่ไงศูนย์เนี่ยก็
นี่ไงนี่ไงนี่ไงในห้องกระจก
ก็เนี่ยห้อง
ที่ศูนย์อยู่
ไอ้อู่อยู่ไหนไอ้อู่นี่
ก็เนี่ยห้องกระจก
อู่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังถอยหลังกลับมาเข้าซอยเมื่อกี้
มันมันต้องทำอะไรกับมันอะ
มันต้องคันโยกให้ไฟติดทุกอันหรือว่าถ้าจำไม่ผิด
ใช่ใช่แต่จำไม่ได้แล้วทำไงวะ
มันจะเป็น puzzle ซึ่งมันจะกดมันจะกดได้แค่บางอันด้วย
อนาถา
ไอพิมพ์ไปทำดีกว่ากูดูเอง
อ้าวสัตว์
อ่ะเนี่ย
ให้กูไปแก้ puzzle อีกแล้ว
ดับ ดับดับปะอันไหนดับปะ
ใช่ ตอนนี้มีแค่อันกลางที่ยังไม่ติด
สีชมพูมันสับลงได้ไหม
อัน
อ่ะ
อันนี้ตอน
กลางอันกลางดับ
อันกลางดับเหรอ
ไม่ใช่อันล่างดับอันล่างดับ
อ่ะไออาจจะตัวล่าง
อ๋อแสดงว่าชมพูชมพูอันล่าง
แล้วเนี้ย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
สับไม่ได้
ไม่มันสับไปที่สามอัน แล้วหนึ่งนะเพิ่งเพิ่งอันนี้อันอันนี้อันนี้ดับอ่ะ
ไม่
โอเคแสดงว่าอันนี้ผิด
อันเนี้ย อันเนี้ย
ไม่ไม่
อันนี้น่าจะอันบน
อันนี้อันนี้ไม่ใช่
แล้วครับ อ้าวสับไม่ได้ไว้ไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ต้องปิดอันหนึ่งไง
แล้วใครเปิดสามอันกูปิดไปแล้วอันหนึ่งนะ
ไม่ดูดิ
ปิดไปแล้ว
เออก็เปิด
เฮ้ยได้แล้ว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 
เออ
ไป
ไป
นี่ไงชุดเย่เปลี่ยน มีถังออกซิเจนอะไรเต็มเลยเก็บให้หมด
เงียบ เงียบเงียบ
ไปคนละตู้คนละตู้
น้ำกูเหลือน้ำกูมันเต็มตัวไปแล้ว
กลับไปห้องนาฬิกาใหม่ได้ปะ
ไอ้ถังออกซิเจนอะ
เพราะว่าห้องนาฬิกากูได้เข็มทิศมาละเอ้ยเข็มนาฬิกามาละแล้วก็ใส่เข็ม อุ้ยเหี้ยน่ากลัวว่ะ เอ้าเข็มอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่
ไม่มีอะไรเลย
อยู่เอ้ยเอาหน้าหลบไปที่ใครเนี่ยเปิดเก๊ะอยู่เนี่ย หมุนหมุนให้หน่อยข้างหลังอะ เฮ้ยเอาหน้าออกไปคนข้างหน้า หมุนได้ปะ
เสียงอะไรวะ
หมุนอะไรมันหมุนไม่ได้
อ๋อหรือกูต้องหมุนเองวะ อ๋อเนี่ยกูต้องหมุนเองคนข้างหน้าดูนาฬิกาได้ปะ
มันวิ่งไปไหนกันแล้วเนี่ยเพื่อน
เท่าไหร่ละ
เดี๋ยวดูให้อยู่
ต้อง
เอาเวลาเท่าไหร่อ่ะ
ตีหนึ่งสี่สิบห้า
ตีหนึ่งสี่ห้า
ปิดไฟฉายดิ
อ่ะเอ้ยอย่าพึ่งดิ
เออมันมันมันเลยเลยตีหนึ่งไปแล้วสัตว์
เลยไปละ เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
กลับกลับ อีกที
เอาไปอีกทีอีกสองที
เอออีกสองทีเออ
อ่ะโอเค
แล้วก็อันล่าง
เข็มยาว
สิบห้าเหรอ
เอ้ยเลขเก้า
สี่สิบห้า
เอ้ยตอนนี้เลขสี่
สี่สิบห้าเลย
หยุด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 
เลยเลยเลย
กลับกลับอันหนึ่งกลับอันหนึ่งเออ
เออ
นี่ข้างหลังมีอะไรด้วย Have you seen a lock pad สามสี่หนึ่งศูนย์เฮ้ยกลับไปที่ห้องนู้น
สาม สี่หนึ่งศูนย์
ได้อะไรอะ
เปิด
ครีม
ทีม
เอาทำอะไรวะ
ครีมใครจะเก็บ กูถือค้อนอยู่แล้วไอ้สัตว์เต็มตัวแล้วไอ้เหี้ย
เก็บก็ได้ แล้วเราเอาครีมไปทำอะไรอะ มีตรงไหนวะ
ไม่รู้
ที่เรายังไม่ได้
คณะข้างหน้าเชื่อกู ไปห้องแก๊สไปห้องแก๊ส
ใช่เหรอ ไป แล้วคราวนี้เราต้องใช้เครื่องไอ้นี่แล้วล่ะเกเซอร์
นี่ไง
หารังสี
ไอ้ พ่นควัน มึงหารังสีไปหรือกูพ่นควัน
ไม่เราจะใช้อะไรพ่นอ่ะ อ๋อโอเค
เนี่ยถังแก๊สเนี่ย
เราก็พ่นให้หมดเลยนะช่วยกันพ่นให้หมดเลยดีกว่าไป
จะรู้ได้ไงอะไรอะไรติดเชื้อไม่ติดเชื้อเนี่ย
พ่นทุกอันอะจนว่าห้องห้องที่ปักอยู่มันจะขึ้นมาพ่นครบแล้ว
พ่นแม่งให้หมดอะ ได้แล้ว
เฮ้ยอะไรอะไรอะ
ห้องไหน
มาได้แล้วมาแล้วมาแล้วมา
นี่ปะ
ยังไม่รู้เลยห้องไหน
มีพั่วเอ้ยมีคาด
ห้องนี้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 
มีคาดแล้วก็มี โมโมเจลลี่อะไรอีกวะเนี่ยเก็บมาสองอันแล้วเนี่ย
ทุกคนอยู่ไหนกันน่ะ
โอ้ยกูตาลายว่ะไอ้เหี้ยแป๊บนึงกินยาก่อน
ไอ้อู่อยู่ไหนอะ
ห้องไหนอะ
นี่ใครเนี่ยไอ้เหี้ยพอโอเคเราตามมานี่
อ๋อ
ไป
ครบยังครบแล้วไป
เฮ้ยประตู
ใครไม่มีชื่อวะไอ้อู่ไม่มีชื่ออะ
เฮ้ยทำไม
เนี่ยครีมมาตัด
นี่ไงเอาครีมมาตัด
ไม่เห็นชื่อเหรอ กูไม่เห็นชื่อใครเลยเหมือนกัน
เก็บยาเก็บยา
กูเห็นชื่อเธอเอ้ยมันมีมันมีเปิดปิดอยู่ใน setting อะเพื่อน
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอาเหรอ
ปิดชื่ออยู่
มึงดูหนังสือดิตัวอะไรวะไม่เคยเห็นคุ้นเลย
แต่ชื่อมึงอะเป็นวงกลมจุดๆอะ
โอเคครับเดี๋ยวเราพวกเราเราปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับเราไว้เจอกัน part หน้าพวกเราไปแล้วครับบ๊ายบาย